สวัสดีครับ อยู่กับผมครับวันนี้เซลล์เสืออาร์มโฮมคาร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์อาร์มโฮมคาร์สาขาระยองปลวกแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพามาชมสุดยอดนะครับ เจ้า Toyota Revo นะครับโฉมหน้า Rocco กันแล้วนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด กันไปเลยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีดำเดิมสนิทจากโรงงานเลยนะครับ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแน่นอนนะครับ มาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับ ข้างหน้านะครับ มาพร้อมกับไฟ daylight นะครับ ไฟสปอร์ตนะครับ สามารถติดเองเลยนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องสตาร์ทกันไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สเกิร์ตล่างนะครับ มาดูไฟตัดหมอกกันเลย บ่งบอกถึงว่าหน้า Rocco แท้แน่นอนนะครับ ดูกระจังหน้าโครเมียมนะครับน่าดูนะครับ แบรนด์โตโยต้าตัวโตๆเลยเดี๋ยวนี้นะเขาทำสัญลักษณ์โตตัวใหญ่ทำให้เห็นไปเลยว่าเป็นเจ้าโตโยต้าเลยนะครับอ่าโฉมหน้าสวยมากนะครับคันนี้ แล้วมาดูด้านตัวถังรถกันดีกว่า ตัวถังรถนะครับ มาพร้อมกับสติ๊กอ่าตัวหนังสือ Hilux นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ นี่นะครับอ่าตัวนี้นะไฟไฟเลี้ยวติดที่ข้างกระจกเลย กระจกครอบโครเมียมแล้วนะครับอ่ามือจับโครเมียมนะครับ คันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับอ่าเดี๋ยวดูกุญแจกันหน่อย นี่กุญแจเป็นรีโมทเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าท็อปสุดนะครับ เป็นโฉมอ่าเป็นสเปคตัว G นะอ่าสเปคตัว G ได้อะไรมั่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนเลย ล้อนะครับเป็นล้อแม็กเลยนะครับอ่าล้อแม็กมาพร้อมกับยางนะครับ Dunlop นะครับ ยาง Dunlop ยางเบอร์ยางนะครับสองหกห้าทับหกห้าขอบสิบเจ็ดกันเลยนะครับอ่านี่นะครับตัวสูงนะครับเป็น Prerunner นะครับสี่ประตูนะครับอ่านี่เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับอ่าไฟท้ายก็ฮาโลเจนปกติเลยนะครับ Hilux ตัว G นะครับ ตัวหนังสือบ่งบอกหมดนะครับ มีกันชนนะครับ เรียบร้อยเลยคันนี้เดิมสนิทนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูนิดนึงครับนะครับฝาท้ายนะครับ ไม่เคยถอดทำสีหรือไม่เคยชนหนักเลยนะครับน็อตเดิมทุกจุดนะครับอ่ากล้าท้าพาช่างโตโยต้ามาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าหน้าห้องเครื่องมาเลยนะครับคันนี้ก็เดิมสนิทเลยดูนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนครับอ่าแล้วเปิดให้ดูเลยครับ ความเดิมนะครับรถไม่มีควันไหลออกมาเลยนะครับอ่าดูรถสตาร์ทนานแล้วนะดูเปิดให้ดูเลยครับ น้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็นออกนะครับ แบตนะครับ service ให้หมดแล้วนะครับ มาดูแผ่นเพจกันบ้างดีกว่าครับ อยู่ใกล้กับมอกเลยเพจรถไม่มียับนะครับ ไม่มีย้ายหมุดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับน็อตคานหน้าเดิมนะครับน็อตหม้อน้ำเดิมนะครับคานหน้าไม่มีชนหนักนะครับ ดูนะครับ ฝากระโปรงจิกได้เลยนะครับ ฝากระโปรงไม่มีเปลี่ยนนะครับ ฝากระโปรงตัวในน็อตในเดิมนะครับน็อตแก้มในเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารตัวในรถกันบ้างดีกว่า ว่าตัวท็อปได้อะไรกันบ้างนะครับอ่ะเข้ามาแล้วนะครับสตาร์ทรถเปิดแอร์ก่อนเลยว่าแอร์เย็นหรือเปล่านะอ่าคันนี้นะครับตัวท็อปได้อะไรบ้างนะครับ มาดูเริ่มที่หน้าจอกันเลย หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะครับอ่าสามารถกดบนหน้าจอได้เลยครับการ touch screen นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม นะครับ Audio นะครับบลูทูธนะครับแผ่นซีดีเล่นได้หมดเลยนะครับ แอร์นะครับมาพร้อมกับระบบอัตโนมัติกันเลยนะครับเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะครับเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็คันนี้นะครับแอร์แบ็กนะครับคู่หน้ากันเลยนะครับอ่าดำเดิมนะครับหุ้มหนังนะตัวนี้นะ พวงมาลัยนะครับ control ได้เลยนะครับอ่าพวงมาลัย multifunction สามารถ control ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับอ่า ดูนะครับ กล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะตัวท็อปสุดนะครับมีโหมด Eco Mode นะครับคือประหยัดน้ำมันนะครับ Power Mode คือโหมด speed นะครับสามารถดูลูกเล่นบนหน้าจอได้เลยจะกดจะขึ้นหมดเลยนะครับคันนี้นะครับหน้าไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับอ่ารถใช้งานมาดีมาก service ผ่านศูนย์ตลอดนะครับ แล้วมีมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าด้วยนะคนนั่งนี่เบาะไฟฟ้าคนนั่งเลื่อนขยับเลื่อนได้เลยนะครับ ความสูงความต่ำนะครับความเอียงนะครับนี่ครับอ่า สำหรับใครที่หารถตอบโจทย์อยู่นะครับอ่าดูนะครับกระดกเบาะหน้ากระดกเบาะ ขึ้นได้หมดเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปมีแอร์หลังนะครับอ่า แอร์มีข้างหลังเลยไม่ต้องกลัวเลยนะครับนั่งข้างหลังจะร้อนนะครับ นี่เลยไม่ร้อนแน่นอนนะครับอ่าสวยๆคันนี้คือว่าตอบโจทย์แน่นอนใครได้ไปคุ้มนะครับไม่มีช้ำเลยนะอ่าเรามาดูภายในเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดดีกว่าใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ รายละเอียดไม่ยุ่งยากเลยนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Hilux Vigo เอ้ย Hilux Revo นะครับโตโยต้าปี สองพันสิบเจ็ดจุดสองพันสิบแปด หน้า Rocco นะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับค่าตัวนะครับหน้าครบสุดๆนะครับเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับป้ายแดงนะครับมี แปดแสนกว่าบาท เก้าแสน แน่นอนนะยิ่งตัวท็อปแบบนี้นะ อ่าล้านหนึ่งล้านสองเลยนะปีเขานะใช่ป้ายแดงนี่เป็นล้านเลยนะครับอ่าอยู่ในมือเรานะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ไม่ยุ่งยากเลยเอกสารนะครับเพียงแค่เป็นพนักงานบริษัทก็ เตรียมเอกสารมาแค่สี่อย่างนะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับสลิปเงินเดือนล่าสุดสามเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับฐานเงินเดือนเป็นสองเท่าของคันนี้คือออกได้คนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะครับอายุงานน้อยก็ออกได้นะครับอ่าไม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับจากทางเต็นท์เราหรือว่าใครไม่มั่นใจในเครดิตตัวเองสามารถโทรปรึกษาได้นะครับที่เซลล์เสือนะครับศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ เก้า หก แปด เก้า สี่นะครับหรือว่าจะติดต่อจากทางเพจร้านเรานะครับอาร์มโฮมคาร์สาขาระยองปลวกแดงนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามการรีวิว YouTube ของพวกเรานิดนึงนะครับก็คืออัมโฮมคาร์นะครับอ่าสามารถกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามนะครับจะมีเซลล์ที่น่ารักทุกคนและสามสาขารวมกันอยู่เลยนะครับก็จะถูกใจกับเซลล์คนไหนก็ จีบเซลล์คนนั้นได้เลยอ่าจีบนี้จีบซื้อรถนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเซลล์เสือนะครับลาไปก่อนครับกับเจ้า Toyota Revo ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับหน้า Rocco ตัวนี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ